โปรแกรม Fufusion Bright นะคะ จะช่วยให้ผิวหน้านะคะของสาวๆเนี่ยค่ะกลับมาดูเปล่งปลั่งขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณลูกค้านะคะที่มีผิวหน้าที่อาจจะตากแดดบ่อยนะคะ ออกแดดบ่อยผิวหน้าหมองคล้ำนะคะ ก็เลยมาทำ Fufusion Bright นะคะ ตัวนี้ช่วยอะไรบ้างคะน้องมิว
สำหรับตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องลดเม็ดสีฝ้ากระจุดด่างดำรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวนะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าค่ะ เนื่องจากว่าคุณลูกค้าแบบว่าเผชิญกับมลภาวะพวกทางแสงแดดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อืมตากแดดบ่อยใช่ไหมคะใช่พอตากแดดบ่อยเนี่ยคะมันทำให้เวลาแต่งหน้าเนี่ยหน้าก็จะไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยสว่างแล้วก็แต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะวันนี้กับโปรแกรม
ใช่ค่ะ
Fufusion Bright นะคะจะช่วยให้ผิวหน้านะคะของสาวๆเนี่ยค่ะกลับมาดูเปล่งปลั่งขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ